วันเวลามันผ่านไปเร็วที่น่าเสียใจน่าเสียดายก็คือมันไม่ได้ผ่านไปเปล่าผ่านแล้วผ่านเลยจะเอาความแก่ให้เราเอาความพลัดพรากให้เราพาความตายใกล้เราเข้ามาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเราก็ยังเผลอเราก็ยังหมดประมาทเหมือนกับว่าเราจะไม่ตายหรือบางคนก็เชื่อว่าตายแต่คิดว่าตายแล้วคงจบหรือยังไง จึงมัวเพลิดเพลินมัวกินมัวเล่นมัวสนุกสนานแก่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียกกดขี่ข่มเหงจริงดีจริงเด,ด็นถ้ามันยังมีความรู้สึกอย่างนี้ก็น่าเสียดายชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาประโยชน์ที่ควรจะได้มันกับเสียไป